ทำไมข้างหลังต้องมีกาบินวะ มีตี้มาข้างหลังเหรอ
เนี่ยวันแท็บ
อุ้ยขอบคุณมากเหลือเจ้านอกตัวหนึ่งไม่รู้ตีไหน เห็นเอ๊ะอี นั่นเนี่ย
แตกหนึ่ง
สวย ตาย
เต็มตัว
แดงอยู่แดงอยู่เนี่ยแดงอยู่แดงอยู่
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
reload แป๊บ reload แป๊บกระสุนหมด
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
เข้ามา
เฮ้ยโดนชาติ
สวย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 
เออ สวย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 หมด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 
เคลียร์
ข้ามน้ำไปแล้วข้ามน้ำไปแล้วตัวหนึ่ง
นัดหนึ่ง
อยู่หลังนี้
ปีตะมนกูด้วย
เจ็บ ไอ้ตัวนี้เจ็บ สวย
อันนั้นตีบอสเหรอ
อยู่หลังเข้าไปนี่
หลุมก่อน
ลุมหน่อยลุมมาห้องล่ะกูเล่นกับมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวปั๊มยากำ สวย ชุบหรือเปล่า สวยเดี๋ยวตัว สัตว์ เข้าเลยก่อนชาติเลยก่อน
ได้ ขวา
ตายหนึ่ง ตายสองหมด